สวัสดีครับนานา วันนี้เราจะมาสอนวิธีทำขวดจับเขียดกันครับ ง่ายๆเลย เดี๋ยวมาดูกันครับ อันแรกเลย เจาะ ท้าย เจาะเป็นรูแบบนี้นะครับ ขวด ตัดนี่นะครับ ตัดปากขวดให้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับเอาฝาออก แล้วก็ยัดลงมาใน รูที่เราเจาะไว้ เสร็จเรียบร้อยครับ ที่จับเขียด เดี๋ยววันนี้ค่ำๆเดี๋ยวจะเทสให้ดู ปะลุย มาครับนานา มาทดสอบจับเขียดกัน เขียดครับเขียด ได้แล้วครับหนึ่งตัว กระโดดเข้ามาแล้วหนึ่งตัว เข้ามาเลยครับสองตัว เขียด สองตัวแล้วครับ ง่ายมากวิธีนี้ ไม่ต้องใช้มือจับเลยครับ จับแบบง่ายๆ ไม่ต้องกลัวมันหนี เขียดไม่ค่อยมีเลยเขียด นี่ครับเขียด ดูการครอบกันครับ จุ อยู่ครับโดน โดนแล้วครับ เรียบร้อย คางคก มาครับก็เจออีกตัวเขียด นี่ครับเขียด เดี๋ยวเราจะสุ่มมัน ด้วยไอ้นี่ มาดูกันครับ อยู่ครับ สวยๆเลยครับ เขียดที่จับเขียดด้วยขวด มาครับก่อนกลับเจออีกหนึ่งตัว ปั๊บ เสร็จครับ เรียบร้อย ครอบเป็นโดน เจออีกหนึ่งตัวขากลับ มาดูครับ ที่ครอบเขียด เสร็จครับเรียบร้อย ใช้งานได้ดี เยี่ยม มาครับ เจอเขียดอีกตัว เดี๋ยวมาดูการครอบครับ โดนครับ กระโดดเข้าเลย เสร็จ เขียด ใช้งานได้ดีนะครับ มือไม่เปิดด้วย นานาท่านใดเอาไปใช้ได้นะครับ เรามาดูผลงานครับ นี่มีเป็น10ตัวเลย ครอบเป็นโดน จับเขียดด้วยขวด
ด้วยน้องปืนอายุ5 ขวบซึ่งเป็นลูกชายเนี่ยขึ้นไปบนบ้าน ไม่ถึง10 นาทีคุณผู้ชม
ไปไกล
ตัวของคุณสุริ
ไปตั้งกินก่อนมาแล้วลูก
ขึ้นสอง
อยากได้ผมที่ผมมาแล้วเร็วๆกินไป
แล้วเสียงปืนดังขึ้นอีก
เขียดซิ่งครับ ไซส์นี้ ช่อนไซส์โล โล3ครับตัวนี้โล3